สวัสดีครับ พบกันใน Guitar Course Skill นะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ในวันนี้ก็จะนำความรู้มาจากคอร์ส Jazz ที่ผมได้ทำไว้นะครับ เป็นคอร์สออนไลน์ เรียนกับวิดีโอได้สะดวกทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านมือถือ iPad iPhone อะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าวันนี้จะพูดเรื่องอะไร ก็คือวิธีการใช้ Mode นั่นเอง ผมจะยกตัวอย่างอยู่ สอง เรื่องนะครับ เรื่องแรกคือใช้ในลักษณะของ background music ก็คือใช้ประกอบหนังประกอบละครประกอบเกมนี่แหละนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น อารมณ์สดใส อารมณ์สดใสก็ทางเดินคอร์ดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อลองอัดคอร์ดไว้ก่อน หนึ่ง สี่ ห้า ง่ายๆนะครับ อ่าก็ใช้ C Ionian ได้เลยนะ อะไรก็ว่าไป นะครับ อ่า นี่ก็เป็นตัวอย่าง ของอารมณ์สดใส ใช้ประกอบฉากประเภท อ่า ต้นไม้อะไรเงี้ยนะ ดูร่มรื่นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ได้ อารมณ์ดีๆอะไรเงี้ยนะ ต่อไปก็ ยกตัวอย่าง เพลงอารมณ์เศร้า นะ ผมจะยกตัวอย่างใน C เหมือนเดิมก็ได้นะครับ คีย์ C ก็จะใช้เป็นคอร์ดประเภท minor นะครับ อลองดู ก็ C minor ก็คือ C Ionian Mode นั่นเอง อ่าก็ประมาณนี้นะครับ อารมณ์เศร้าๆหน่อย อ่าทีนี้มาดูอันอื่นบ้างนะครับ ลองอารมณ์แบบ เป็นอนาคตดูนะ อ่า คอร์ดก็จะออก เป็นคอร์ด major เหมือนกัน แต่เป็น major อีกแบบหนึ่งนะครับ ลองดูครับ Mode ที่จะใช้ก็คือ Lydian นะครับ ฟังดู เป็น ลอยๆหน่อยนะ อ่าซาวก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวจะยกตัวอย่างอีก อารมณ์หนึ่งก็คืออารมณ์แบบ เหมือนหนังผีอะไรเงี้ยนะซาวก็จะออกเป็น diminish นะครับ ใช้ diminish mode ในการ เรียบเรียงหรือการโซโล่ก็ได้นะครับ ก็ C diminish นะครับ ใช้เป็น whole half ก็ได้แล้วแต่นะครับ โอเค อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ในแบบที่หนึ่งก็คือใช้เพื่อ เป็น อ่า background music แต่ทีนี้แบบที่สองคือใช้เพื่อในการ improvise นะครับ หรือเอาไปใช้ในการแต่งเพลงอะไรเงี้ย เขาก็จะ ใช้ในรูปแบบของ chord progression เป็นหลัก ให้มันมีอารมณ์สีสันในการ improvise ไม่ให้จำเจนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น two five one ที่ใช้มากในเพลง Jazz หรือว่าเพลงป๊อปทั่วไปก็ใช้นะครับ ก็คือ two five one นี่แหละ ยกตัวอย่าง คอร์ด ในคีย์ C ง่ายๆนี่แหละนะครับ มาลองดู หนึ่งคอร์ดเอายาวหน่อยนะ ในการเล่น improvise เนี่ยนะครับ มีอยู่สองแบบคือเราจะโฟกัสไปที่ ตัวของเสียงคอร์ดเลยก็ได้ เขาเรียกว่า chord tone หรือ arpeggio เนี่ยนะครับ แล้วค่อยเล่นลายของ พวกของ tension ทีหลังก็ได้ หรือว่าเล่นไปแบบ เป็นทำนองไล่เสียงไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีความ เข้าใจแล้วก็เห็น โน้ตบน fingerboard ได้ อย่างดีแล้วนะครับ อ่ะผมจะเล่นแบบแรกให้ดูก่อน ก็คือเล่นบนตัวของ Arpeggio หรือ Chord Tone ก่อน แล้วค่อยแตกลายไปเล่น ตัว Tension นะครับ ผมเลือก Dorian ใน D เลือก Mixolydian ใน G แล้วก็เลือก Ionian ใน C ก่อนในในเบื้องต้นนะ ผมเล่นตัว nine นะครับ C ผมก็เล่นตัว nine อ่าทีนี้ ผมจะเล่น เน้นเมโลดี้ก็คือ เรียงกันของโน้ตเป็นหลักนะครับ ผมใช้ Mode อื่นๆละนะครับนี่ก็คือ Mode ของ อ่า คิดเป็น Phrygian Dominant ก็ได้ หรือคิดเป็น Melodic Minor ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น Mode Mode หนึ่ง ซึ่งสามารถที่จะ ให้เกิดความ แปลกใหม่ได้ของผู้ฟังนะครับ ผมจะเพิ่มตัว flat nine เข้าไปใน G บ้างอะไรเงี้ยนะครับ ลองดู เนี่ยตัวนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ทีนี้ผมจะลองเล่น Mode อื่นบ้าง เช่น Lydian Dominant ก็ได้นะครับใน จี เซเว่น นะครับ อ่า D ก็ใช้ Dorian เหมือนเดิม อ่าตัวนี้นะครับอ่าเป็น Lydian Mode ผมจะ เล่นเป็น Super Locrian ดู อ่า มันก็จะเพี้ยนๆหน่อย แล้วก็ค่อยกลับมาเล่น นี่ก็สามารถที่จะเล่น เลือก Mode ได้มากมายเลยนะครับ ในการเล่นใน ทู ไฟว์ วัน เนี่ย เพราะฉะนั้น วิธีการใช้ Mode ก็จะประมาณนี้นะ มีอยู่ สอง แบบ ก็คือ ใช้เพื่อเป็น background music แล้วก็ใช้เพื่อการ improvise แล้วก็การเรียบเรียงเพลงนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เป็น ความรู้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ใน Guitar Course Skill นะครับ